ขอกล่าวสวัสดี คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ ผมนายประโยชน์ฟักคง โรงเรียนบ้านบึงตะโกน ธนาคารกรุงเทพ1จะขอนำเสนอการบริหารสถานศึกษา แบบมีส่วนร่วม โดยใช้รูปแบบ 4PBTK โมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา พิจิตรเขต1ในการพัฒนาการศึกษา ต่อไป จึงขอรับชมวิทยาการนำเสนอ
1. ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ออกประกาศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่อง นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 คือ การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน อันได้แก่ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ และ 4. เป็นพลเมืองดี ดังนั้น เพื่อให้การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นไปตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา และนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จึงกำหนดนโยบายระยะเร่งด่วน หรือ Quick Win ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จึงทำให้เกิดความร่วมมือกันทั้งทางผู้บริหาร ครูผู้สอน บุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ปกครองและชุมชน ให้สามารถขับเคลื่อนและผลักดันในเรื่องการศึกษาให้เจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นไป โรงเรียนบ้านบึงตะโกนธนาคารกรุงเทพ1จึงได้นำการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยใช้รูปแบบ 4P BTK Model บนพื้นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ มีการวางแผนการทำงานตามวงจร PDCA เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับการทำงาน และทำงานโดยมุ่งเน้นผลลัพธ์ขององค์กร เพื่อยกระดับคุณภาพขององค์กร ซึ่งมีผลต่อการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษา 2. จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อยกระดับคุณภาพสถานศึกษาด้วยการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยใช้รูปแบบ CP BTK Model เป้าหมายเชิงปริมาณ 1. นักเรียน80%มีผลลัพธ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด 2. ครูและบุคลากร80%มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน CP BTK Model สู่การปฏิบัติในการพัฒนาโรงเรียน เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด 2. ครูและบุคลากรในโรงเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน CP BTK Model สู่การปฏิบัติในการพัฒนาโรงเรียน 3. วิธีดำเนินการ การออกแบบนวัตกรรมการบริหารการศึกษา โดยใช้รูปแบบ 4P BTK Model โดยวงจรการบริหารงานคุณภาพ PDCA Deming Cycle ที่ผู้บริหารได้นำมาประยุกต์ใช้ในการบริหารงานสถานศึกษา ประกอบด้วย P ที่ 1 Participation คือการบริหารแบบมีส่วนร่วม ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา ได้เข้ามาร่วมคิดร่วมตัดสินใจ วางแผน แก้ปัญหา พัฒนา ทำงาน ขับเคลื่อนโดยให้ใจ ได้ใจ ให้กำลังใจกันจนบรรลุเป้าหมาย P ที่ 2 Problem คือพิจารณาปัญหา เรื่องที่ต้องแก้ไข หรือเรื่องที่ต้องพิจารณาร่วมกัน P ที่ 3 Project คือโครงการตามที่กำหนดไว้ทำให้เกิดกระบวนการทำงานที่ประกอบไปด้วยกิจกรรมหลาย ๆ กิจกรรม P ที่ 4 Processing คือการดำเนินการ BTK Model ย่อมาจากบึงตะโกนโมเดล มีความหมายดังนี้ B Boss หมายถึงผู้บริหาร คือผู้นำนโยบายมาดำเนินงานเพื่อพัฒนาการศึกษาให้ดีขึ้น T Teacher หมายถึงครู คือผู้ขับเคลื่อน CP BTK Model สู่การปฏิบัติ K Knowledge หมายถึงการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning การจัดประสบการณ์เรียนรู้เชิงรุก Active Learning ให้กับนักเรียน เพื่อให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 4. ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ และประโยชน์ที่ได้รับ จากการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมโดยใช้รูปแบบ 4P BTK Model เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ สามารถพัฒนาองค์ประกอบด้านต่างๆ ในสถานศึกษา ประกอบด้วย 3 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 คุณภาพผู้เรียน 1. การได้รับคัดเลือกลูกเสือเนตรนารีที่ได้รับเข็มลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์ 2. ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันผูกเงื่อน เดินทรงตัว และโยนบอล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 71 3. นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนา ส่งเสริม หรือปรับปรุงแก้ไขผ่านโครงงานคุณธรรมที่สถานศึกษาจัดขึ้น 4. นักเรียนทุกคนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ลงสู่การปฏิบัติพร้อมนำไปใช้ในการเรียนรู้ และการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้อง ด้านที่ 2 คุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา 1. ครูได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติเหรียญลูกเสือสดุดี ประจำปี 2562 ประกาศตามพระราชกิจจานุเบกษา วันที่ 7 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2566 2. ครูได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก และเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นต่ำกว่าสายสะพายทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช ได้แก่ นางสาวปียนุชรัตนปัญญากร และนางสาวสนธยาฤทธิเดช 3. ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางด้านความรู้ ความสามารถในการจัดกระบวนการเรียนรู้ โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning การจัดประสบการณ์เรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อส่งเสริมนักเรียนในศตวรรษที่ 21 4. จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษามีครบทุกชั้นเรียน สามารถขับเคลื่อน 4P BTK Model ได้อย่างมีคุณภาพ และได้รับการสนับสนุนในการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ 5. ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับดีเยี่ยม ผลงานสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การจัดการศึกษาปฐมวัยจังหวัดพิจิตร ด้านครูผู้สอน เรื่อง การจัดประสบการณ์เรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วยกิจกรรมการทดลองบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เพื่อพัฒนาทักษะการคิดของเด็กปฐมวัย 6. ครูได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติหมื่นครุชนคนคุณธรรม ระดับดีมาก และผลงานนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ด้านที่ 3 คุณภาพของสถานศึกษา 1. บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยปีการศึกษา 2564 ถึงปีการศึกษา 2568 มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา 2. โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปี 2566 3. สถานศึกษาได้รับการรับรองรางวัลที่เป็นเกียรติอันเป็นผลมาจากการดำเนินงานและปฏิบัติของนักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 4 ดาว 4. ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ และประกาศผลการคัดเลือก และประเมินผลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทสถานศึกษาเรื่อง การบริหารจัดการกิจกรรมลูกเสือในโรงเรียนโดยใช้รูปแบบ CDSA Model เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและบำเพ็ญประโยชน์ 5. โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารสถานศึกษาที่มีแนวทางการพัฒนาสถานศึกษา สู่สถานศึกษาคุณภาพ ได้รับเกียรติบัตรการมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะ และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ระดับเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566 6. โรงเรียนบ้านบึงตะโกนธนาคารกรุงเทพ1เป็นโรงเรียนต้นแบบการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียน ที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงศตวรรษที่ 21 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประจำปีงบประมาณ 2566 7. โรงเรียนบ้านบึงตะโกนธนาคารกรุงเทพ1เป็นโรงเรียนเครือข่ายการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับปฐมวัย โดยใช้นวัตกรรมการเรียนรู้เป็นฐานระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีงบประมาณ 2566 8. สถานศึกษามีผลการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสของหน่วยงานรัฐ ITA คะแนน 98.85 ระดับ AA 5. ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ มีความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาแนวทางการบริหารสถานศึกษา ให้มีความเหมาะสม และสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และเสริมสร้างบรรยากาศการทำงานเป็นทีม โรงเรียนมีกระบวนการกำกับติดตามการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการติดตามแบบกัลยาณมิตร 6. บทเรียนที่ได้รับ โรงเรียนมีการพัฒนางานร่วมกัน การทำงานเป็นทีม ความร่วมมือร่วมใจ การมีส่วนร่วมรับผิดชอบร่วมกันในการปฏิบัติงาน ส่งผลให้งานบรรลุเสร็จตามเป้าหมาย 7. การเผยแพร่และรางวัลที่ได้รับ ได้รับรางวัลกิตติบัตรผู้พัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหารสถานศึกษา โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1และเขตตรวจราชการที่ 18 จังหวัดนครสวรรค์ ได้รับรางวัลผลงานสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดประสบการณ์การจัดการศึกษาปฐมวัยจังหวัดพิจิตร ด้านผู้บริหาร เรื่อง การนิเทศการจัดประสบการณ์และการดำเนินงานตามโครงการของครูปฐมวัย เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่มาตรฐานการศึกษาระดับดีเลิศ รางวัลเชิดชูเกียรติเพชรพิจิตรเขต1ครั้งที่ 1 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นระดับเหรียญทอง เข้ารับโล่รางวัลและเกียรติบัตรโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปี 2566 จากดร.สุทินแก้วพนา รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ณ หอประชุมครุสภากรุงเทพมหานคร วันที่ 11 กันยายน ปีพุทธศักราช 2566 และได้เข้าร่วมโครงการลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ทำดี ทำได้ ทำทันที เราจะมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาปลูกฝังนักเรียนช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวมต่อไป #ทำดี ทำได้ ทำทันที Challenge 1 และ Challenge 2 จนได้รับรางวัลจากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ